อ๋อ นี่ในหน้าจอ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเส้น เส้นสีเหลืองที่ยังไม่บินเขียวก็คือบินแล้ว
อ๋อ เขียวคือบินแล้ว นี่คืออัตโนมัตินะครับ
ครับผม
เมื่อกี้ตอนที่ พี่ตั้งนี่ตั้งไอ้มาร์กจุดไว้แล้ว
ที่เราอบรมเมื่อกี้พี่มา
อ๋อมา
ได้ทำแผนที่ไปแล้ว
อ๋อ ต้องมาร์กจุดรอบรอบแปลงเลย
รอบพื้นที่ที่เราอยากจะให้มัน
นี่ก็จะเป็นโดรนแบบระบบ จี พี เอส นะครับ นี่ช่างเขาทำการมาร์กจุดโดยโดย จี พี เอส ไว้ก่อนแล้วนะครับ ตอนที่พวกเราอบรมกันข้างบน แล้วก็ โดรนก็จะบินเองตามอัตโนมัตินะครับ ตามที่เราได้ mark จุดไว้
การการปรับระดับสูงต่ำเนี่ยปรับตรงนี้ไว้เลยหรือว่าอะไร
ครับ
มันปรับตรงนี้ไว้เลยครับแต่ว่าถ้าเป็นพื้นที่ที่แบบ เป็นภูเขาลาดชันมันจับของมันเอง
บรรยายดังๆเลยเนาะ
เราจะช่วย
อ้ายอยากจะได้ตัวกะ
อ๋อ <laughs> พอถึงจุดที่ mark ไว้โดรนเขาจะหยุดเองนะครับ แล้วก็จะไปแปลงต่อไปนะครับ
คำนวณ
น้ำก็จะปิดเอง
โดย โดรนหนึ่งตัวจะครอบคลุม
พอดีตอนที่
ระยะการพ่นอยู่สามเมตรนะครับ
อบรมงานผม แต่ที่ไว้เรียบร้อยแล้ว
เป็นแนวเส้นที่เขาตั้งไว้นะครับ
ที่เราเราซื้อเนี่ยเราต้องไปเรียนวิธีการเป็นโปรแกรม เสร็จแล้วครับสามนาที สี่นาที ประมาณ หนึ่งงานงานครึ่งผมว่า
อ่าเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะบินมาจุดโฮมนะครับ จุดที่เรา ตั้งไว้นะครับ น่ะ บินกลับเองอัตโนมัติครับ เมื่อทำงานเสร็จ อ่านี่บังคับมือแล้วนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย รายละร้อยกว่าบาทครับ แล้วแต่ โดรนตัวหนึ่งบรรจุน้ำได้สิบลิตรนะครับ บินต่อเนื่องได้สิบห้านาที
มีไม่ได้ครับ